สวัสดีครับ ลูกค้าทุกคนที่ติดตามทางช่องของเรานะฮะมาเจอกันอีกแล้วกับทางช่องของเรานะร้านนี้เป็นร้านขายกางเกงยีนลีวายมือสองขายเฉพาะรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง รุ่นเดียวไม่ขายรุ่นอื่นเลยนะครับ มาดูกางเกงยีนลีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง มือสองตัวนี้นะครับ ขนาดตามป้าย ดับเบิลยู สามสิบสี่ แอล สามสิบสี่ นะครับ จะเป็นสีบลูยีนกลางๆนะฮะลูกค้าเป็นสีบลูยีนกลางๆ ป้ายประเก็นฮะ ดับเบิลยู สามสี่ แอล สามสี่ ป้าย Red Tab สกรีนลีวายทั้งสองหน้านะฮะ รายละเอียดกางเกงตัวนี้จะเป็นผ้าด้านนะครับ เป็นผ้าด้านสีบลูกลางๆสวยๆนะครับ มาดูขนาดไซส์กันเลยนะฮะ ขนาดตามป้าย ดับเบิลยู สามสี่ แอล สามสี่ กางเกงตัวนี้รหัส ห้าสิบสี่ ขนาดตามป้ายเออโทษทีครับ ขนาดวัดจริงเอวสามสิบสาม ยาวทั้งตัว สี่สิบสี่ ปลายขา เก้าจุดห้า นิ้ว made in ฮังการี ราคา เก้าร้อยห้าสิบ บาท ลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้ติดต่อ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า ทางร้านเราจะมีแอดมินคอยตอบบริการลูกค้าตลอดเวลาทำการนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวไหนก็สามารถติดต่อสอบถามพูดคุยกับทางแอดมินเราได้เลยนะครับ กางเกงตัวนี้จะเป็นสีบลูยีนกลางๆนะครับ สีบลูยีนกลางๆออกไปหา แบบไม่ไม่เข้มนะครับ แต่ออกสีกลางๆสำหรับใครที่ชอบแบบว่ากลุ่มลีวายเนี่ยนะครับเขาจะมีสีบลูยีนแบบเข้มๆเลยนะฮะอันดับอันดับหนึ่งที่คนนิยมกันนะฮะนิยมเป็นอันดับหนึ่งก็คือ สีบลูยีนเข้มๆแล้วก็นิยมเป็นเป็นอันดับที่รองลงมาก็จะเป็นสีบลูกลางๆแบบนี้แหละทุกคนก็จะเป็นสีบลูกลางๆแบบนี้นะฮะ งานปลายขาจะเป็นงานปลายขาผ้าฟอกเดิมเย็บแบบด้ายเดี่ยว หรือเรียกอีกอย่างที่ว่าเย็บแบบซิงเกิลนั่นเองนะฮะ เนี่ยนะครับตะเข็บริมโพ้งขาวครับผมสวยๆฮะ ก็ไม่ได้รีบเปิดตะเข็บออกนะฮะตัวนี้เนี่ยริมโพ้งขาวสวยนะฮะ กางเกงตัวนี้เป็น made in ฮังการีนะฮะงานฮังการีเนี่ยดูตะเข็บ สังสังเกตตะเข็บริมโพ้งเนี่ยนะจะคล้ายๆกับงาน ยู เอส เอ เลยฮะจะเรียวเล็กคล้ายๆกับงาน ยู เอส เอ เลย ฮังการีตะเข็บริมโพ้งขาวครับสวยๆครับปลายขาเดิมนะครับ ผ้าฟอกเป็นผ้าฟอกเดิมๆงานปลายขา ด้านหน้าก็เป็นผ้าฟอกครับผม ที่เห็นเป็นรอยขาวตรงนี้นะครับ ไม่ได้เกิดจากเครื่องซักผ้านะฮะแต่เป็นการแต่งมาจากโรงงานผู้ผลิตนะฮะคือทำมาให้บ้างอยู่แล้ว แล้วก็ มาผ่านการใช้งานบ้างนิดหน่อยนะฮะก็จะเป็นสีแบบนี้นะครับ สวยๆงานลีวายห้าศูนย์หนึ่งเนี่ยเขาจะเป็นงานกระดุมจะไม่มีงานซิปเลยนะฮะลูกค้างานซิปเคยมีในอดีตครับเป็นรุ่นปีพศลึกๆเลยที่เคยมีนะฮะแต่ทุกวันนี้ไม่มีแล้ว อาจจะมีหลงเหลือติดอยู่ตามร้านเป็นบางร้านหรือว่าตามช็อปเป็นบางช็อปนั่นเอง ถ้าร้านไหนมีกางเกงในยุครุ่นนานะห้าศูนย์หนึ่งงานซิปนะครับกางเกงตัวนั้นราคาไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสน บาทแน่นอนทุกคนครับผมหรือบวกลบนิดหน่อยบวกก็คือ หนึ่งแสน บาทขึ้นไปลบก็ลดจาก หนึ่งแสน บาทลงมานิดๆนะครับ จะอยู่ประมาณนั้นมีคนรอเก็บรอสะสมอยู่แล้วนะครับกางเกงในยุคนั้นถ้าใครมีนะครับ ก็ถือว่าโชคดีไปนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วกางเกงในส่วนนั้นเขาก็จะแบ่งโซนขายนะครับ ว่าเออกางเกงในรูปแบบนั้นก็จะขายอีกในเรทราคาหนึ่ง นะครับผมเขาจะมีการขายหลายราคานะกางเกงครับไม่ได้ขายในราคา ไม่ใช่ว่าจะรวมมา จะไปหวังลุ้นว่าไปซื้อราคาลูกละพันสองพันหมื่นสองหมื่นเนี่ยนะครับ จะไปหวังลุ้นว่าจะได้กางเกงในรุ่นปีลึกเลยเนี่ยยากครับไม่มีเพราะว่าคนขายเขาก็คัดแยกขายนะครับ ผมเองต้องขอขอบคุณลูกค้าที่ให้ความไว้วางใจแล้วก็ สนับสนุนทางร้านของเรามาโดยตลอดครับ ต้องขอขอบคุณจากใจครับ อย่าลืมนะครับ ติดต่อดูกางเกงยีนลีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง กับทางร้านเรา ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า และ ศูนย์ แปด หก แปด แปด เก้า สอง แปด ห้า หก ยินดีให้บริการขอบคุณครับ